เล่าเรื่องผีก่อนนอน
เรื่องแท็กซี่เจอดี ในเมืองใหญ่ที่ไม่เคยหลับไหลอย่างกรุงเทพ มีแท็กซี่คันเก่าคันหนึ่ง ที่คนขับชื่อลุงสมาน ขับวนไปทั่วเมืองทุกคืน ลุงสมานเป็นคนขับรถแท็กซี่วัยห้าสิบกว่าๆที่มีประสบการณ์ขับรถมานานกว่า ยี่สิบ ปี เขาเป็นคนใจดี ชอบพูดคุยกับผู้โดยสาร และมักมีเรื่องเล่าสนุกๆเกี่ยวกับเมืองนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ลุงสมานไม่เคยเล่าคือ ประสบการณ์แปลกๆที่เขาเจอในคืนฝนตกหนักเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เรื่องนี้เกิดขึ้นในคืนหนึ่งของเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงหน้าฝนที่ฝนตกหนัก จนถนนในเมืองแทบกลายเป็นแม่น้ำ ลุงสมานขับแท็กซี่คันเก่าสีเขียวเหลืองของเขา ออกตระเวนหาผู้โดยสารตามปกติ แต่คืนนั้นเงียบผิดปกติ ไม่มีใครเรียกรถเลย เขาขับวนไปเรื่อยๆจนเกือบตีสอง ฝนยังไม่หยุดตก และถนนย่านชานเมืองเริ่มวังเวง ขณะที่ลุงสมานขับแท็กซี่ผ่านถนนสายเก่าที่ตัดผ่านสุสานร้างแห่งหนึ่ง เขาเห็นผู้หญิงยืนโบกรถอยู่ข้างทาง เธอสวมชุดสีขาวที่เปียกชุ่มและยืนก้มหน้าอยู่ใต้ร่มเก่าๆ ลุงสมานชะลอรถและลดกระจกลง ไปไหนครับคุณ เขาถามด้วยน้ำเสียงเป็นมิตร ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบ เธอเดินมาเปิดประตูหลังและนั่งลงโดยไม่พูดอะไร ลุงสมานมองผ่านกระจกมองหลัง เห็นใบหน้าซีดเซียวของเธอ และผมเปียกที่ปรกหน้า เขารู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนๆแต่คิดว่าเธออาจจะเหนื่อยหรือหนาวจากฝน ไปไหนครับ ลุงสมานถามอีกครั้ง เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆและพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ไป ไปบ้านหนู ซอยข้างสุสาน ลุงสมานพยักหน้าและขับรถต่อไป ระหว่างทางเขาพยายามชวนคุยเพื่อคลายความอึดอัด แต่เธอไม่ตอบเลย มีเพียงเสียงฝนกระทบหลังคารถ และเสียงหายใจแผ่วเบาของเธอจากเบาะหลัง เมื่อถึงซอยที่เธอบอก ลุงสมานเลี้ยวเข้าไป ซอยนั้นมืดสนิทและแคบจนรถแทบผ่านไม่ได้ บ้านเรือนดูเก่าทรุดโทรมและไม่มีแสงไฟจากบ้านไหนเลย ลุงสมานเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็คิดว่าคงไม่มีอะไร เขาขับไปจนสุดซอยตามที่ผู้หญิงคนนั้นบอก และหยุดรถหน้าบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนไม่มีคนอยู่มานาน ถึงแล้วครับ ลุงสมานหันไปบอก แต่เมื่อมองไปที่เบาะหลัง ผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว ลุงสมานตกใจจนหัวใจเต้นแรง เขามองไปรอบๆรถ แต่ไม่เห็นร่องรอยว่าเธอลงจากรถตอนไหน เบาะหลังเปียกชุ่ม และมีกลิ่นเหม็นเน่าอ่อนๆลอยมา ลุงสมานรีบสตาร์ทรถและขับออกจากซอยนั้นด้วยความเร็ว โดยไม่สนใจฝนที่ยังตกหนัก เมื่อกลับถึงบ้าน ลุงสมานนอนไม่หลับทั้งคืน เขาคิดว่าเขาคงเจออะไรบางอย่าง แต่พยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นแค่ภาพหลอนจากความเหนื่อย เขาตัดสินใจไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะกลัวถูกหาว่าบ้า หลังจากคืนนั้น ลุงสมานเริ่มเจอเรื่องแปลกๆทุกครั้งที่ขับรถผ่านถนนสายนั้นตอนกลางคืน เขาจะรู้สึกเหมือนมีคนนั่งอยู่ที่เบาะหลัง แม้ว่าจะไม่มีผู้โดยสารก็ตาม บางครั้งกระจกมองหลังจะสะท้อนภาพของผู้หญิงคนนั้นนั่งมองเขาด้วยสายตาว่างเปล่า บางคืนเขาจะได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากเบาะหลัง เหมือนมีคนนั่งอยู่ ลุงสมานเริ่มกลัวที่จะขับรถในคืนฝนตก และพยายามหลีกเลี่ยงถนนสายนั้นทุกครั้งที่เป็นไปได้ แต่ไม่ว่าจะขับไปทางไหน เขาก็รู้สึกเหมือนถูกตามอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่ง ลุงสมานตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนคนขับแท็กซี่ฟัง เพื่อนคนนั้นหัวเราะและบอกว่า คงเป็นผีหลอก แต่ก็เล่าให้ฟังถึงตำนานของผีสาวชุดขาว ที่คนขับรถบางคนเจอบนถนนสายนั้น ว่ากันว่าเธอเป็นหญิงสาวที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อหลายสิบปีก่อน และวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในบริเวณนั้น เพื่อหาทางกลับบ้าน ลุงสมานไม่เชื่อเรื่องผี แต่เหตุการณ์แปลกๆยังคงเกิดขึ้น เขาเริ่มฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นทุกคืน ในฝัน เธอยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่า และชี้ไปที่พื้นดินราวกับบอกให้เขาขุดอะไรบางอย่าง ลุงสมานเริ่มเครียด และตัดสินใจไปหาหมอผีที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน เพื่อขอคำแนะนำ หมอผีบอกว่า วิญญาณตนนี้ผูกพันกับสถานที่แห่งหนึ่ง และอาจต้องการให้เจ้ารู้บางอย่าง ด้วยความกลัวและอยากให้เรื่องนี้จบลง ลุงสมานตัดสินใจกลับไปที่ซอยนั้นในตอนกลางวัน เขาเดินไปที่บ้านไม้เก่าหลังนั้น และพบว่ามันร้างจริง ๆ ขณะที่ยืนอยู่หน้าบ้าน เขารู้สึกเหมือนมีลมเย็นพัดผ่าน และได้ยินเสียงกระซิบว่า ขุด ตรงนี้ ลุงสมานตัวสั่น แต่ตัดสินใจขุดดินตรงจุดที่เขาฝันเห็น หลังจากขุดลงไปไม่กี่ฟุต เขาพบโครงกระดูกมนุษย์ที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน ลุงสมานตกใจและแจ้งตำรวจทันที ตำรวจมาขุดค้น และยืนยันว่าเป็นโครงกระดูกของหญิงสาวที่หายตัวไปเมื่อหลายสิบปีก่อน คดีนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ในหมู่บ้าน และหลังจากการฝังศพอย่างถูกต้อง ลุงสมานไม่เคยเจอผู้หญิงคนนั้นอีกเลย เขาเชื่อว่าวิญญาณของเธอคงสงบลง หลังจากที่ร่างของเธอได้รับการฝังอย่างสมเกียรติ ถึงแม้ว่าเรื่องราวของลุงสมานจะจบลง แต่ตำนานของผีสาวชุดขาวยังคงอยู่ในหมู่คนขับแท็กซี่ บางคนบอกว่าในคืนฝนตกหนัก ยังคงมีคนเห็นผู้หญิงชุดขาวยืนโบกรถอยู่ข้างถนน และถ้าใครรับเธอขึ้นรถ เธอจะหายไปเมื่อถึงบ้านไม้เก่าร้างหลังนั้น ลุงสมานเลิกขับรถผ่านถนนสายนั้นไปตลอดกาล และทุกครั้งที่มีคนถามถึงเรื่องนี้ เขาจะพูดเพียงว่า บางครั้ง ผีไม่ได้มาหลอก แต่มันมาเพื่อขอความช่วยเหลือ